ไม้ละบาทครับ หมูปิ้งครับ ชุดละสิบบาทครับ มีข้าวเหนียว มีไข่หงส์แล้วก็มีขนมใส่ไส้ครับ
ขายดีไหมครับ
ขายดีครับ ขายวัน จันทร์อังคารพุธตอนเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเช้าครับ
เห็นว่าฝรั่งชอบด้วย
ครับฝรั่งได้กินข้างนอกเขาก็มาวิ่งมาเลยครับ
อืม เห็นกลิ่นเห็นควันใช่ไหมครับ
หมูปิ้ง เห็นกลิ่นเห็นควันก็วิ่งเข้ามาเลยครับ ซื้อกันครับ ขอบคุณมากนะครับ ข้าวเหนียวนะ
ส่วนใหญ่เอามาวันละกี่ไม้ครับคุณลุง
ก็ หกหกร้อยไม้ครับ
หกร้อยไม้ โอ้
เพิ่มแล้วค่ะ
ได้ห้าละ เนี่ย
ข้าวเหนียวนี่เท่าไหร่ครับลุง
สองบาทครับ
สองบาท
ครับ เป็นสิบสี่ครับ
ข้าวเหนียวไอหมูถ้าได้ถ้าได้อีก
คิดดูดิหมูถูกกว่าข้าว
ขอยี่สิบไม้ครับ
สิบไม้ก็ได้นะคะ
เหนียวอ่ะ
ขอยี่สิบไม้นะครับ
สี่
อ่ะสั่น อ่ะหนูเอาอันเดียว
โอเค
อ่ะอันนี้ของหนูสิบสองถูกไหมคะ
อ่า เอ้าขีดจ้าให้ยุอีนี่
ครับ
บอก
เอาหมดนี่เลย
อันนั้นแยกกัน อันนี้ของหนูก่อนทางนั้นอ่ะ
<laughs> โอเค
ผมรอได้ครับ
ทอน
เอ้า มาก่อนเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่
มาจากที่ไหนกันนี่ครับ
ที่นี่เหรอคะ
เท่าไหร่นะสิบสิบ
อยู่ไทยเคทาว
สิบสอง
เอายี่สิบไม้
ยี่สิบไม้เป็นไม่เลย
ถุงละกี่ไม้คะ
ถุงละสิบครับ
สิบบาท
ข้าวเหนียวนะครับ
เอาสองถุงค่ะ
เอาพี่พี่ถือ
เดี๋ยวให้เจนนี่ซื้อให้กินเนี่ย
ว่าหนู
อันนั้นอะไรอะคะ
เอายำนี่ยำมะม่วงนี่ยำปลากรอบ
เอายำด้วยค่ะ คือยำเท่าไหร่
ยำเท่าไหร่นะพี่ แปดเหรียญ
โอ้กำลังปิ้งอยู่
มันยี่สิบแปด
ฮะ
อันนี้
หมูเท่าไหร่
อันนี้หมูยี่สิบ สองถุง
สองถุงยี่สิบ
ครับ
ถุงละยี่สิบ
ถุงละสิบ
Yeah.
สิบห้าเป็นยี่สิบห้าเป็นยี่สิบ
ชอบกินไข่หงส์เหรอครับ
ไม่ ชอบกินค่ะแต่ว่าอยากลอง
ชอบกิน <laughs>
น่ากินขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เป็นไงลูก
รสชาติเป็นไงครับพี่
อร่อยค่ะ
ยังไงอ่ะอธิบายนิดนึง
เหมือนที่เมืองไทยมี เหมือนกลิ่นกระเทียมพริกไทย ใช่ไหมคะอือฮึ ค่ะ
สั่งยังไงวะแซ่บไม่เผ็ดเนี่ย แต่ไม่เผ็ดใช่ไหม
เรียนเชิญมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะทำใหม่ๆทุกวันนะคะ แต่ทานของอร่อยต้องมาล่าร้านเดอะภูเขานะคะ จันทร์อังคารพุธค่ะ แล้วก็วันเสาร์ตอนเช้า ด้วยค่ะ
เลยค่ะ
เป็นใบเตยค่ะ ใบเตยแล้วก็มีอัญชัน มีสองสี มีสามสี ปักหม้อยวนไม่ได้ทำเลย
ซื้อกันได้นะคะ แปดเหรียญค่ะ อ่ากระเพาะปลาจ้ะ เอาไหมเอาไหม เก็บไว้นี่นานเก็บไว้หนู
อืม
บัวลอยไข่หวานค่ะ
อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้ก็ยังตะโกนขายอยู่
My goodness
เดี๋ยวเติมนี้
วันนี้ทำไปกี่ร้อยตัวแล้วครับ
โอ้โหนับไม่ถ้วนเลย <laughs> ตั้งแต่ออกมาไม่ได้หยุดเลย ลูกค้ามารออยู่แล้วหน้าบ้าน ลูกค้ามาคอยอยู่แล้ว ยังยกออกมาไม่ทันเลย เนี่ยมันเป็นหมูเป็นแครอทแล้วก็
อันอันไหนของลูกค้า
เห็ดหอมใช่จะอร่อยอันเนี้ย
อันนี้สองกล่องนะ
แล้วตัวมันจะใหญ่ๆ มันจะมีน้ำจิ้มแล้วก็มีหมูยอค่ะ โอเค เป็นแบบนี้นะคะค่ะ มีมีน้ำจิ้มด้วยมันจะอร่อย
คุณป้าพูดโปรโมทเลยครับ
อันนี้ปรับปรับปรับ
เอาคุณป้าพูดโปรโมทเลยครับ มีอะไรบ้าง
อ๋อไหนอันไหนคะ มีหมูยอค่ะ อันนี้เป็นปากหม้อยวนนะคะ มีหมูยอ แล้วก็มีเป็นเป็นไส้ผักนะคะ มีน้ำจิ้มจะอร่อยมากเลย
ยกขึ้นมาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
หาท่านนี้เขาก่อนป่ะ เอานี่เขามาก่อนหรือเปล่า ฮะ แอน แอน น้องนี่เข้ามาก่อนป่ะ
จำไม่ได้ จำไม่ได้
เขากล่องเดียวหนู
เออโอเคโอเค
เออให้เขาไปอย่างก่อน
หนูเอาอันใหญ่กับเล็กโอเค
อันใหญ่กับเล็กรวมกัน
เดี๋ยวของพี่สามกล่องเนาะ ก็คือสามกล่อง
อันนี้อะไรครับ
อันนี้เอ่อไส้สังขยาใบเตยนะคะ ขนมปังนึ่ง อืม ร้อนๆ สังขยาเราทำเองนะคะ ใช้ใบเตยแท้ค่ะ
บัวลอยไข่หวานค่ะ ร้อนๆค่ะ
เยอะ เยอะเลยเหรอ
เยอะเลี่ยนไหมอ่ะ
อร่อยนะ รอบนี้กลมกล่อมฉ่ำๆจ้า อันนี้ทำเอง สลัดทำเองเลยจ้า
แม่ค้ากินบ้าง เอาบัวลอยไข่หวาน พรุ่งนี้ไม่เสียเลยค่ะ วันนี้หนูนะท้องไม่ได้เลยไม่ไหวแล้วจะเก็บไม่ทันพรุ่งนี้
ดีไหมคะ
นี่ค่ะ นี่ไง
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ราคา
บัวลอยไข่หวานค่ะ
ค่ะ ซีฟู้ดก็มีนะคะพี่เนี่ยร้อนๆค่ะ ดูมือดิเก่งไปหมดแล้วเนี่ย มาเลยค่ะ ตอนนี้มีซีฟู้ดนะคะร้อนๆเลยค่ะ มีซีฟู้ด มีอ่าขนมจีนน้ำยาปูนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่ากระเพาะปลา
แล้วแปดเหรียญเนี่ย
เนี่ยเห็ดแบบชัดๆ บอกเลยว่าถึงเนื้อถึงเลยค่ะ ถึงเนื้อถึงหนัง
บัวลอยไข่หวานค่ะ
นี่ค่ะ
มีมีกุ้งกุ้งหอย
มีกุ้งหอยปูปลาครบทุกอย่างค่ะ
กุ้งหอยปูปลา
ครบค่ะ แล้วมันแซ่บมากค่ะ นี่ไง เนี่ยแปดเหรียญทะเลอ่ะ เนี่ยค่ะ
โอเคค่ะค่ะ
เอาไหมหนึ่งอันเนาะเสร็จแล้ว
ไม่รู้ว่าเบอร์ใครไง
อ๋อค่ะ พี่ต้มไข่ทิ้งไว้
You can take my picture too.
กลายเป็นไข่ต้มไปเลยเนี่ย
แข็งไว้เลยใช่ไหม
แข็งเลย
อันนี้อะไรครับเบล
อ๋อ อันนี้โจ๊กครับผม โจ๊กหมู พอดีฝรั่งเขาอยากกินโจ๊กหมูทั้งโจ๊กไข่ไก่ด้วย
เดี๋ยวให้
ก็เลยเป็นสองอย่างพร้อมกันเลยหมูกับไก่
ราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เจ็ดเหรียญครับเจ็ดเหรียญแค่นั้นเองครับ มีไข่มีอะไรเรียบร้อย
โอเคขอบคุณครับ
ขิง ครับผม เชิญมาได้ครับผม Alright, thank you.
Do you have a cover for it?
Oh, yes.
Okay, can I can you hold it still? I'll let you hold it. Okay. What's it called?
Uh, Polish pork.
Delicious bowl of, of porridge.
Yeah, you can say โจ๊ก
อันนี้อันนี้ข้าวโพดเนยค่ะ แล้วก็กล้วยบวชชีค่ะ เดี๋ยวโทรหาที่เอาข้าวโพดบด เอาข้าวโพด
ขนมจีบขายไงครับ
ลูกละเหรียญค่ะ
นี่มีแบงค์
ได้ได้ไหมพี่ ให้ให้ไฟมันเห็นไอ้มันไม่เข้าความได้ปะ
ได้
คนลืมอ่ะ อันนี้กล้วยบวชชี
เอ่อหญิงมีไลน์ไหมล่ะ หรือว่า
ยังไงวะแซ่บไม่เผ็ดเนี่ย
เอาแซ่บ
อันนี้กำลังทำอะไรครับ
ยำวุ้นเส้นจ้า ยำวุ้นเส้นใส่หมูสับ อร่อยอร่อยรสแซ่บๆนะจ๊ะ
ออเดอร์เท่าไหร่ครับ
ออเดอร์ละสิบเหรียญจ้า
มา ที่ที่สอง เข้าไปในบ้านแป๊บเดียวมีข้าวเหนียวมะม่วงแล้ว
ยำขายดีไหมครับ
พอไหม
ก็พอได้ค่ะ ก็เรื่อยๆนะเพราะคนก็ทยอยมา
อันนี้ตำอะไรครับ
ตำปูปลาร้าค่ะ
ว่าวอีสานหน่อย
ตำปูปลาร้าจ้า
เชิญชวนหน่อยครับ
เชิญชวนกินตำบักหุ่งด้วยค่ะเด้อ ตำส้มตำปูปลาร้าค่ะ
พี่เป็นคนที่ไหนครับ
อุดรจ้า
อ๋อ อุดร
<laughs> ข้าวเหนียวส้มตำทอดไก่ค่ะ
เอาสองอย่างเองเหรอไม่เอาปากหม้อใช่ไหมส้มตำมีนะ
เอายำซีฟู้ดไหมคะพี่ ค่ะ เอาไหมคะร้อนๆค่ะ อันนี้น้ำยาปูนะคะ แต่ว่าเราอาหารเด็ดๆของเรานะมีอีกเยอะเลยค่ะ ไล่ตั้งแต่ข้างหน้ามานะคะ เป็นหมูปิ้งมีขนมของอ่าวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยขนมจีบซาลาเปานะคะ แล้วก็มีพวกอ่ายำทะเลนะคะ มีหมี่ซั่วทะเล แล้วก็มีข้าวเกรียบปากหม้อข้าวเกรียบปากยวนนะคะ แล้วก็มีส้มตำน้ำตก มีอ่าหมูทอด ไก่ทอดข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็มีข้าวแกงด้วยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้จะมีอีกหลายเจ้าที่เข้ามา ถ้ายังไงแวะชม แวะชิม แวะอุดหนุนตลาดคนไทย หน้าร้านเดอะภูเขานะคะ ขอเชิญทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ